เดี๋ยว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  เฮ้ย ฮะ
Captain seven twenty-four, roger. Descend and maintain two thousand.
เฮ้ย เฮ้ย โย่ไอพี่อยากเติม Robux ก็เปล่า อะไรวะ ลาวาเอ้ยบทอะไรไม่ฟังโว้ย ร้านลาวาบักร้านบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการ gift game pass สูงถึงเกรด เจ็ด ไม่ว่าจะเป็นคิงสังกะสีชินโดไลฟ์ All Star Anime Adventure Anime Fighter และอื่นๆอีกมากมายที่ผมยังไม่ได้พูดถึงอีกนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจแล้วก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ สามารถไปเลือกสินค้าตามใจชอบได้เลยนะครับ อ่ะมันก็อันนั้นนี่แบบอันนี้นี่ มันต่างกันยังไง แต่ว่า game pass อะไร ฮะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะ อ่าเรียบร้อย Avocado from Mexico Not Pro map อะไรเนี่ยทำไมมันไม่เหมือน map ไอ้ทำลายล้างนั่นเลยวะ No Robux โห Pay up เอาดิ เฮ้ย Black Lives Matter เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันมีอะไรเนี่ย ราคาหัวฟูลี่ what อะไรเนี่ย เฮ้ย we are loading ยี่ เอาดิ เอาดิ เอาดิกัดแอปเปิลสู้อ่ะ เอาดิ ตรงนี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย ได้ว่ะได้ อ้าว อะไรอ่ะ เฮ้ย วิลเลจเฮ้ย บ้า crazy crazy เฮ้ย นี่ไปได้ใช่ไหมเฮ้ย ตกไปเป็นไง นานว่าละ ตกไปเป็นไง อยู่ดีๆมาตอกตูเฉยเลย อ้าว ล่วงไปมันมีอะไรวะเนี่ย เฮ้ยจิ้งจกอ้าวสุโขนาไปแล้ว ทำไมอ่ะ เดี๋ยวอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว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 อะไรน่ะ เฮ้ยระเบิดระเบิด อุ้ย หมดยัง หมดแล้วมั้ง มันปล่อยระเบิดมาอ้าวรอด คนคุ้นนะไอ้เมื่อกี้เหมือน Clash of Clans เลย เราเลือกโหวต map ได้ใช่ไหมเฮ้ยมี Five Nights Freddy ด้วยโหวตเลยคนดู อะไรอ่ะ เดี๋ยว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 ทำไมมีมีโจรสลัดวะ What ว้าว อะไรวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ยมันปิด skin check ได้ไงอ่ะเอานี่ไงปิดได้ละมีของแบบนี้ด้วยเหรอน่ากลัวชะมัดเลย Yes sir yes sir โหวต FNAF กัน นี่เอาเฮ้อเฮ้อมาแล้วว่ะเอาดิอยากรู้ว่าข้างในเป็นไงนะวะโฮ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  ไหนอะโอ้โห เป็น พี เอ็น จี แล้วบอนนี่หืมอะไรเนี่ย แล้วฟ็อกซี่อะหุ่นยนต์ปั้น หุ่นยนต์ Roblox สุดสุดยอด ฟ็อกซี่อยู่ไหนอยากเห็นฟ็อกซี่อะ มีห้องยามด้วยว่ะคนดู โอ้โหจิงจกไปไหนอัพจิงจกวะ เอาโอ้โหอะโวคาโด for Mexico อีกแล้ววะ เฮ้ย พิซซ่าแลนด์ เดี๋ยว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  เฮ้ย ฮะ
Happy seven twenty-four, roger. Descend and maintain two thousand.
ภัยพิบัติเยอะขนาดไหนกันเชียวไม่กลัวครับไม่กลัวครับ easy ครับ แต่ไม่อยู่สูงดีกว่า
Happy seven twenty-four, roger. Descend and maintain two thousand. Descend and maintain two thousand, seven two four.
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห <laughs> เฮ้ยแล้วใครจะรอดแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรอ่ะ มีซีด้วยเหรอ อเมริกา freedom อุ้ยใครรอดอ่ะมีคนรอดด้วยเอาตาย คุณดูดูดิ คนโดดดึงดึงอยู่อ่ะ โอ้โหรอดสามคนบ้า impossible อะไรทำไมมันมืดวะคนดูเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันมืดลงมืดลงวะ what the hell โดดหนีเลย อยู่คนเดียวครับอยากอยู่คนเดียว เฮ้ยอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอย่าตายอย่าอย่าไปที่อื่นเชื่อพี่เฮ้ยดูมันบีบลงดีโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ เตรียมแอปเปิลเลยเดี๋ยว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  <laughs> ทำไมเองมันหายตัวได้วะ เออเตรียมแอปเปิลเลยดีกว่า เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ อะไรอะคำสีดำเหรอ what the hell ไม่คำสีดำอะไรไม่รู้ เฮ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นพี่ครับมองไม่เห็นอย่าทำผมครับพี่ พี่ผมขอโทษครับอุ้ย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  เหมือนโดนจิ้มอ้าวโอ้โหโดน damage fall damage กินแอปเปิลเลย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยมาแล้วว่ะความมืดมันคืบคลานเข้ามา เฮ้ยสว่างแล้วว้าฮ่าฮ่าฉันคือผู้อยู่รอดใครเป็นโรคกลัวความมืดนะคนดู ดำ phobia เย้ yes sir yes sir map ต่อไปเป็นอะไร Japan เหรอเฮ้ยเอาดิไอ้พวกนี้อะไรเนี่ยโลแกนยามาดะ you got a jumper goodbye world Japan เฮ้ยอะไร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 อ่ะ เฮ้ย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 อะไรวะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยตายตายตายอย่างนี้ตายเนี่ยตายเนี่ย เบรอไอพี่ตายพี่เป็นกีน้อง เมื่อกี้ ยังไม่พร้อมเฮ้ยขอเป็นเอ่อช็อกโกแลตไอ้น้องพี่อยากเป็นช็อกโกแลตปีเปิล โอ้หน้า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  ยิ้มเลย แล้วทำไมเราไม่มีเสื้อผ้าไม่เข้าใจเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะคอมมานโดอะไรอ่ะเฮ้ย จวน พี่ไม่รู้เสื้อผ้าพี่หายไปไหนไม่รู้แล้วมันอะไรเนี่ยมันใช่ภัยพิบัติเหรอ <laughs> มันอะไร เฮ้ยเฮ้ยอย่าพามานะเว้ย โอ้ยเอ้า มันคือภัยพิบัติอะไรวะเนี่ย ยืนใครยืนอยู่ท้ายเครื่องเอ้ยเดี๋ยว อะไรอ่ะ โอ้เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมองทางนี้ โอ้ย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 เจ็บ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 ตายไหมตายไหมอย่าตาย อยากดูมวยยาอยู่ โอ้ผมต้องพักกินแอปเปิลก่อนนะ เฮ้ย อืมหลบสิ่งกีดขวางอย่านะ เอาไปไหน เฮ้ยมาขึ้นมาข้างบนได้ด้วย มันเดินนอกไปมั่วเลยนี่หว่า ขอแค่ไม่มาตรงนี้ก็พอ ถ้ามันมองมานะโอ้ โอ้ย ว่าแล้วมันเรนดอมไปเรื่อยนี่หว่าไอ้พวกที่อยู่ข้างบนนี้ก็ยังโดนเนี่ยท่านผู้ชม คิดว่าผมจะโดนกับพวกเขาไหมไม่น่าโดนหรอก อืม อุ้ยเฮ้ยมันรอดได้ไงอ่ะอู้ ทำไมแมปมันเหลี่ยมอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเหลี่ยมเหมือน Roblox เลย เดี๋ยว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  ผมคิดไปเองเอ้ยมันไม่ได้คิดไปเองนี่หว่าเฮ้ยมันขยับได้แต่ถ้าเราอยู่เฉยๆก็ไม่เป็นไรนะ โรมาเนียเหรอโรมาเนียได้เข้ามาเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวอะไร บ้านเอียง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะโรมาเนียอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเอ้ยมันโดนขโมยนี่หว่า เหลือไหมยังเหลือไหมวัยรุ่นยังเหลือไหมเองเหลืออยู่ เฮ้ยเหลือเยอะเหลือเยอะเว้ยเขารอป่าว่าที่แถวโรมาเนียนะโดนขโมยของบ่อยอะรอบนี้เป็นอะไรอีก ขอตึงๆไม่เอาพายุหิมะ Thunderstorm อ๋อเฮ้ยชิว เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ชิววะนะ เฮ้ย สะดุ้งเลย อุ้ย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  แล้วใครจะรอดอย่างเงี้ยไม่อยากพิมพ์อะ โอ้ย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  โอ้ย กระโดดสองรอบเลยแบบ
Merry, Merry Christmas and the happiest New Year.
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมซานตาคลอสมาไหนซานตาคลอสไม่เห็นมีเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ซานตาคลอสกลัวไม่อิ่มเรื่องไงให้ candy cane โคตรใหญ่เลย คนดูมีลิงทองด้วยเอ้ยชะนีทองปะโอ้ซานตาคลอสคนดู snowball อืมระเบิดโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยไบโอฮัสซาร์ดเหรอ คุณคุณ ไม่เห็นมีเลยมั่วโมเกม ฮะ อี อะไรเนี่ย ไม่เหมือนมันยิงอะไรด้วยคนดูดูดิอเล็กตายแอะโอ้โหโว้พี่ว่าไม่ใช่เรื่องที่ดีนะถ้ามันลามมาขึ้นมาขึ้นมาข้างบนอ่ะมันลามขึ้นมาข้างบนได้ป่าวะเนี่ย มันน่าได้ครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยอยู่ข้างบนก็รอดอยู่แล้วไม่น่าหนีเลย แซด ดับเบิลยู วะ แซด ดับเบิลยู หมายความว่าไงวะเอ้ยเดี๋ยวทำไมมีระเบิดด้วยอ่ะ ระวังตายนะเว้ย ระวังตายนะเว้ย อ้าวอ้าวอุ้ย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 โดด ไอ้จื้ม ไม่โดนเว้ยไม่โดนโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายตายตายอย่างเงี้ย นานไง <laughs> เหมือนทากิจโดนปล้นอะไรอะไรอะสวัสดีไฮ เอ้า คนอื่นรอดทำไมผมไม่รอดอ่ะ เอาว่ะเขาเลือกจีนกันว่ะไหนขอดูหน่อยดิจีนเป็นยังไงไอ้น้องไม่มีประเทศไทยเหรออยากเห็นประเทศไทยยังเลย เฮ้ย นางสนมอ่ะฮะ โอ้มันดู racist จังวะไม่เชิง racist หรอกมั้งแล้วมีพระพุทธรูปบูดาอยู่ด้วยวะโน บูดาหรือยูไลวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์มันแตกไปแล้วไม่ใช่หรอ โอ้ยเซเว่นเฮ้ยเซเว่นอีเลเว่น เป็นราคามั้งครับขอต้อนรับเข้าสู่เซเว่นอีเลเว่นข้างหน้านะ อะไรทำไมมันดูเงียบๆวะฟ้าไม่ครึ้มไว้น้องวันนี้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟมันลามเร็วมากเลยนึกว่าลืมไป อ่ะเรียบร้อยข้างในเซเว่น <laughs> เฮ้ยสวัสดีครับพี่เนิร์ด อะไรอะ อะไรวะเนี่ย โอ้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  โอ้ยเจ็ดเลยเออไม่ใช่หกเออ ขอเบาๆนะพี่เบาๆนะ
Copy seven twenty-four, roger.
เฮ้ย American Biohazard
Descend and maintain two thousand.
รัฐบาล
Descend and maintain two thousand, seven two four.
สนิมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้สึนามิ กรุณาตายโอ้โหโอ้โห เฮ้ย